สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกวินกับรายการ Kawincs Review ครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Project Stardust ครับ หลังจากที่เราอยู่กันภาคพื้นมานานแสนนานเนี่ยก็ได้เวลาทะยานขึ้นสู่ห้วงอวกาศกันแล้วล่ะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับผมมากับเกมแนว Space Combat นั่นเองครับหรือว่าการต่อสู้ในอวกาศนั่นเอง และวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่าเกมนี้มันเป็นยังไงน่าเล่นหรือเปล่าครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อที่ได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแล้วก็วิดีโอใหม่ๆจากช่องของผมนั่นเองครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็พร้อมแล้วครับที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูกันว่าเกมนี้มันเป็นยังไงตามผมมาได้เลยครับ สำหรับเกม Project Stardust นะครับจะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าสู่ห้วงอวกาศครับซึ่งภายในเกมเนี่ยก็จะมียานพาหนะจากหลากหลายแฟรนไชส์ที่เป็นหนังเป็นการ์ตูนเป็นเกมอะไรมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์ชื่อดังครับ Starwar ครับถ้าใครไม่รู้จัก Starwar เนี่ยก็แนะนำให้ไปหาดูกันได้นะครับเพราะว่าไม่น่าไม่มีใครรู้จัก Starwar เนอะหรือว่าจะเป็น Halo ครับที่สร้างเป็นเกมแล้วค่อนข้างจะดังเลยนะครับไม่ใช่ค่อนข้างดิดังเป็นพลุแตกเลยครับหรือว่าจะเป็นทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับอนิเมะครับ Space Battleship yamato ก็มีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งภายในเกมเนี่ยเขาจะมีการแบ่งผังวิทยาการของซีรีส์เรื่องนั้นๆไว้นะครับซึ่งภายในแต่ละซีรีส์เนี่ยก็จะมียานอวกาศที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับแต่ประเภทเนี่ยมันจะค่อนข้างเหมือนกันนะครับเช่นจะมี cruiser นะครับเป็น Heavy เป็น Light Cruiser Heavy Cruiser จะเป็น Super Heavy Cruiser Destroyer Frigate หรือไม่ก็ Defender อะไรแบบนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับต้องไปดูภายในเกมนะครับหรือว่า Carrier ก็มีนะครับ Carrier ของยานอวกาศมันก็ค่อนข้างจะเฟี้ยวพอสมควรเลยนะครับเป็นยานแม่ที่สามารถปล่อยยานลูกออกมาไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ครับถึงเราจะนั่งอยู่ฐานแต่ยานเราก็ยังสามารถบินไปตบมันได้นั่นเองครับก็เฟี้ยวอยู่นะครับสำหรับ Carrier นะครับแต่เราเนี่ยยังไม่สามารถเล่นแบบทุกอย่างภายในเกมได้นะครับเราต้องทำการเล่นเพื่อปลดล็อกก่อนนั่นเองครับโดยการสะสมค่าประสบการณ์เพื่อไปปลดล็อกยานชนิดนั้นๆนะครับแต่ต้องเล่นให้ตรงสายด้วยนะครับถ้าไม่ตรงสายเนี่ยเราจะไม่สามารถปลดยานนั้นๆได้นั่นเองครับแล้วก็ถ้ามีแค่ EXP อย่างเดียวมันก็คงจะไม่พอใช่ไหมล่ะครับต้องใช้เงินในการปลดล็อกอีกด้วยครับซึ่งเงินเนี่ยก็หาค่อนข้างง่ายนะครับก็แค่หาจากการทำ damage ในตานั้นๆแค่ทำ damage เยอะๆมันก็ได้นะครับหรือว่าจะไปนั่งยิงพวกแบบใช้พวกที่มันมี A กันต่อต้านอากาศยานต่อต้านจรวดอะไรเยอะๆนะครับก็สามารถไปยิง missile เล่นๆได้นะครับก็ถือว่าเป็นการเก็บตังค์ที่ดีอีกวิธีหนึ่งเลยครับซึ่งเกมนี้ก็บอกเลยว่าเล่นเนี่ยมันมากๆครับโหแบบกระสุนภายในเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยครับคือแบบมันยิงมากันไม่หยุดเลยนะครับมันแบบโหมันดูวุ่นวายมากภายในเกมแบบเหมือนเป็นการแบบเอากองกำลังแบบโห12 12มาสู้กันอะแบบฝั่งละ12อะแบบบินเข้าใส่กันอะซึ่งแต่ละฝั่งมันก็มีอาวุธที่เยอะใช่ไหมล่ะครับไม่ว่าจะเป็น missile เอยพลาสมาตอร์ปิโดหรือว่าจะเป็นปืนแสงเลเซอร์นะครับที่สามารถยิงได้ระยะไกลมากเลยนะครับบางอันเนี่ยยิงได้ถึง50กิโลเลยนะครับจาก Starwar เนี่ยหรือว่าเป็นยานอวกาศขนาดไซส์ใหญ่เลยครับแบบไซส์ใหญ่เนี่ยติดปืนแบบโห20 30 80กระบอกอะไรแบบเนี้ยโหมันอลังการมากบอกเลยต้องลองเล่นดูเองอะครับซึ่งคือมันอลังการจริงๆอะถ้าสมมุติเล่นกันหลายๆคนอะโอ้โหบอกเลยมี lag แน่นอนครับแบบเกมแบบ แบบแทบค้างนะครับและฉากภายในเกมนะครับเขายังทำออกมาได้สวยอีกด้วยครับแบบมันสวยครับมันไม่ได้แบบทำออกมาลวกๆนะแต่มันถือว่าสวยนะครับแบบนี้สำหรับผมนะสำหรับผมคิดว่าไอ้แบบเนี้ยคือสวยครับสำหรับคนอื่นอาจจะคิดยังไงไม่รู้นะครับแต่อันเนี้ยคือสวยของผมนั่นเองครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยระบบความสมดุลภายในเกมนี้ยังทำออกมาได้ดีด้วยครับไม่ได้มีแฟรนไชส์ไหนที่มันแบบเก่งเกินหน้าเกินตานะครับต่างแฟรนไชส์เนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างออกกันไปนะครับเช่นแฟรนไชส์ของ Halo เนี่ยมันก็จะมี พวกอาวุธที่เป็น missile เนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วก็ใช้งานได้ระยะไกลด้วยครับแต่เขาก็จะแบบไม่มีเกราะเลยนะครับใช่ครับเขาไม่มีเกราะเลยเขาเป็นเลือด pure ๆเลยครับถ้าเป็นเกราะเนี่ยมันยังสามารถ recharge ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเลือด pure ๆเนี่ยเรียกได้ว่ามันเปราะบางมากครับแบบเป็นตัวรับ damage อย่างเดียวอ่ะแล้วก็ถ้าไม่มีเกราะก็ตายเลยครับระเบิดบึ้มมาเลยแต่ถ้าเป็นของ Starwar อย่างเงี้ยก็จะชดเชยมาเกราะแล้วก็หนานะครับแล้วก็จะมีปืนที่เยอะด้วยครับแต่ไอ้ปืนพวกนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะยิงแบบ ยิงเหมือนเม็ดถั่วครับมัน damage เบามากครับมันเน้นจำนวนอย่างเดียวอ่ะคือมันเยอะมากแต่ damage เนี่ยมันใช้การไม่ได้เลยนะครับแบบ 50-70 แบบเนี้ยโหยิงเป็นชาตินะครับเลือดตัวหนึ่ง 2-3 หมื่นนะครับยิงกี่นัดถึงจะโดนวะเนี่ยส่วนในแฟรนไชส์ Space Battleship yamato นะครับเขาก็มีข้อเสียครับที่เขาไม่สามารถยิงระยะไกลได้ครับเพราะว่าปืนของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้งานในระยะใกล้นะครับแต่มันก็ทดแทนมาด้วย damage ที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลยเรียกได้ว่าถ้าอยู่กันระยะใกล้ๆเนี่ยอย่าไปดวลกับไอ้ยานพวกนี้เลยครับเพราะว่าเขายิงแรงมากๆเลยครับแบบมันแรงจนแบบตัวแทบจะระเบิดออกจากกันกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ผมพูดจริงๆนะจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาโอ้โหแม่งยิงโคตรแรงเลยนอกจากนั้นเขายังอึดอีกด้วยครับก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมันอึดขนาดนั้นนะงงมากเลยนะครับและถ้าใครเล่นเกมนี้นานๆรับรองว่าต้องมีปวดหัวกันอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นแบบพวกกระสุนปืนที่มันแบบพุ่งเข้ามาไม่หยุดเลยนะครับแบบโอ้โหโคตรลายตาเลยแล้วก็การบังคับที่สุดอลังการนะครับเราสามารถบังคับได้อย่างอิสระมากๆครับจะหมุนตัวพลิกซ้ายพลิกขวาขึ้นบนเพราะมันเป็นอวกาศใช่ไหมล่ะครับมันก็เลยมีอิสระในการเคลื่อนไหวมากๆครับมันไม่มีแบบแรงโน้มถ่วงมาคอยที่จะกำกับเราว่าต้องไปทางไหนนะครับมันก็ควรจะพักสายตากันบ้างนะครับเดี๋ยวจะเวียนหัวกันซะเปล่าๆนั่นเองครับสำหรับเกมนี้ก็มีการแบ่งห้องด้วยนะครับไม่ใช่แบบเล่นแบบ tier แรกครับแบบ <laughs> เป็นเด็กน่ารักน่ารักไปเจอแบบโอ้ยานโคตร motherfucker มันไม่มีนะครับมันมีการแบ่งห้องแบบไอห้องนี้เล่นได้แค่ tier แรกกับ tier 2นี่ก็เล่นได้ tier 3ถึง tier 4อันนี้ก็เป็นห้องรวมถ้าใครไปห้องรวมก็ได้นะครับแต่จะโดนแบบหนักนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีแบบรุ่นพี่ใหญ่ๆแบบยานอันเท่าบ้าอะไรแบบเนี้ยหรือไม่ก็ missile แบบประมาณ20ลูกยิงทีระเบิดตู้มหายอะไรแบบนี้เจอแน่นอนครับถ้าไปเล่นแบบห้อง all tier นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเกม Project Stardust ครับถ้าผมผิดพลาดประการใดเนี่ยก็สามารถเม้นบอกไว้ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้และถ้าผมจะให้คะแนนเกมนี้นะครับผมให้ที่ 6.5 คะแนนครับสาเหตุที่ผมให้ 6.5 คะแนนก็เพราะว่าผมเล่นเกมนี้กับเพื่อนแล้วสามารถเอาเพื่อนมารวมกันได้นะครับมันค่อนข้างจะสนุกเลยทีเดียวครับ และสาเหตุที่ผมหักคะแนนไปนะครับ ก็เพราะว่าความแหลกครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะแหลกไปถึงไหนนะครับ แบบเวลายิงแบบพวกแสงเลเซอร์ที่มันเป็นปืนอะไรแบบเนี้ยยิงไปปุ๊บค้างครับ มันไม่ใช่แบบเกมค้างนะครับ คือกระสุนมันค้างอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็นั่นแหละ แล้วเราก็โดน damage ฝั่งนู้นก็โดนครับ แต่ยังไม่เห็นแบบเส้นกระสุนวิ่งไปหาเลยค้างเสียแล้วครับ แย่มากแล้วแบบมันจะมีบางจุดภายในเกมครับ ที่ถ้าหันหน้าเข้าหาตรงนั้นอ่ะ จะแหลกครับ ไม่ว่าสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับ ว่าเกมมันกำลังทำเงาหรือทำอะไรก็ไม่รู้แต่เราจะแหลกครับ นั่นเป็นอะไรที่แบบน่าหงุดหงิดภายในเกมมากๆครับ และนี่ก็พอแล้วนะครับ หลังจากที่ผมพูดมาเยอะพอสมควรเลยครับ พูดมา6นาทีแล้วพูดมากี่นาทีไม่รู้นะครับ แต่ช่างมันเถอะครับ แล้ววันนี้ผมกวินกับรายการ Kawincs Review เนี่ยก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน ไปละ